โรงเรียนขนาดเล็กแม้มีข้อจำกัดหลายด้าน ทั้งบุคลากร ทรัพยากร และจำนวนนักเรียน แต่ก็ไม่เคยหยุดพัฒนาการเรียนการสอน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม นวัตกรรมที่นำเสนอในครั้งนี้ จึงเป็นผลลัพธ์ของความตั้งใจ เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของนักเรียนอย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับสู่นวัตกรรมการจัดการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก สาขาครูผู้สอน ผู้รับการประเมิน นางสาวทิพวัลย์ โพธิ์จันทร์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 เนื่องจากโรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็ก มีข้าราชการครู 3 คน ทำให้ประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น ครูผู้สอน 1 คนต้องดูแล 2 ชั้นเรียน และสอนทุกรายวิชา ผู้รับการประเมินได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนได้นำการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาเป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเรียนรู้ โดยจะออกแบบกิจกรรมประกอบการสอนแต่ละคาบเรียน ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับ DLTV เช่น กิจกรรมกลุ่ม การฝึกคิด หรือลงมือปฏิบัติ จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ยังพบปัญหาคือ นักเรียนบางคนเรียนรู้ช้า เรียนรู้ตาม DLTV ไม่ทัน บางคนขาดสมาธิในการเรียน ไม่สนใจในการเรียนกับคุณครูต้นทาง จากข้อจำกัดทั้งทางด้านบุคลากร ทรัพยากร และปัญหาที่พบดังกล่าว ครูผู้สอนจึงได้วิเคราะห์ ทดลอง และปรับใช้ จนนำไปสู่การสร้างนวัตกรรม NLK Model โดยมุ่งหวังให้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งบูรณาการให้เหมาะสมกับบริบทความต้องการ และเหมาะสมกับสภาพจริงของนักเรียน N Nature วิเคราะห์ธรรมชาติของผู้เรียน เช่น ความสามารถต่างระดับ การเรียนรู้ Active Learning L Learning How to Learn ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เช่น PBL Game Based Learning K Knowledge with Moral สร้างองค์ความรู้จากการเรียนรู้จริง พร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ภายใต้ NLK Model ดำเนินการตามวงจรคุณภาพ PDCA P Plan วางแผนการจัดการเรียนการสอน โดยยึดจากบริบทของโรงเรียนและนักเรียน D Do ลงมือดำเนินกิจกรรมการสอนแบบมีส่วนร่วม Active Learning C Check ประเมินผลเพื่อพัฒนานักเรียน A Action แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูหรือชุมชนวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง จากการนำนวัตกรรมมาใช้ ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนรู้ได้ทันพร้อมกับการจัดการเรียนของ DLTV นักเรียนให้ความสนใจกับการเรียน DLTV มากขึ้น เห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่เพิ่มสูงขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามหลักสูตร เข้าถึงการเรียนการสอนและพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ นักเรียนยังได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 จำนวน 2 รายการ อีกทั้งยังมีโอกาสได้นำเสนอการเรียนรู้ผ่าน DLTV ในงานกิจกรรมแสดงผลงานนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน ซิมโพเซียม 2024 ทำให้นักเรียนมีความกล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออก และเกิดความภาคภูมิใจต่อตนเอง จากการตระหนักในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี 2567